พี่น้อง <laughs> ได้ซากุระงามๆกะโมคือกันละว่า <laughs> จะใส่เนาะวันนี้ <laughs> อวดหมู่นะแบบว่าไปไกลบ่ได้พี่น้อง <laughs> เสียบเจ้าของ <laughs> นี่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 ได้แค่นี้ละ <laughs> แค่นี้ก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ เออพอในมวนพุ่นน่ะเว้ยงามอยู่เด้เนาะนี่นี่ขยายขยาย <laughs> โอ้ว้าว้าขยายขยาย <laughs> นี่เนาะพี่น้อง เอองามอยู่ เนี่ย ก็เริ่มบาน เริ่มเฮ็ดให้เฮาได้ ได้ซองได้แยง ก็แค่นี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือดอกคูณบ้านเฮานั่นแหละพี่น้องเจ้าเนี่ย ดอกคูณบ้านเฮาเนี่ยเนาะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเอ่อ เป็นซากุระเนาะบ้านเฮาเป็นดอกคูณ นี่ก็ นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ เนาะเป็นที่ระลึกเนาะพี่น้อง อืมเนี่ย เนี่ย <laughs> มาเก็บผักไว้ยังดอก เนี่ย มาเก็บผักนี่ยังก่อได้หางมาได้พี่น้อง นี่ได้หางมาพี่น้อง ได้หางมาเพื่อเพื่อ <laughs> ได้หางมาพี่น้อง เออได้หางมาได้แล้วก็ อีหยังก็ซุกซุกซุก เออผักซุกพี่น้องว่า ผักซุกพี่น้อง เป็นสมุนไพรทั้งหมดคือกัน บ้านเฮาก็สมุนไพรก็หลายคือกันล่ะพี่น้องแต่ว่า เอ่อบ้านเขาก็สมุนไพรคือกันพี่น้องแต่ว่า ก็ ก็อยากให้ฮู้ว่าผักอันใดกินได้แน่เนาะนี่ก็เป็นหัวสิงโตพี่น้อง <laughs> บ่ทันเป็นดอกแต่ฟ้าวมาเก็บก่อนเพิ่นว่า ช่วงเนี้ยเป็นยาคักหลายเพิ่นว่า เนาะ แล้วตอนนี้ก็นี่คือซุกนี่พี่น้องเนี่ย ซุก <laughs> นี่นี่หางมาตอนนี้มาเก็บบ่ทันพี่น้องอืมยากยุ่งกับงานหลายเนี่ยดอกมันได้แค่ดอกเดียว <laughs> ได้แต่ยอด ได้แต่ยอดได้แต่อันไปเขียวไปกินพี่น้อง ก็เอาละซ้ำนี่ก็ได้มื้ออื่นก็หยุดอยู่ดอกพี่น้องแต่มื้อนี้ก็เลิกแล้วแน่ก็เลยมีโอกาสได้มาเก็บ เนาะพี่น้อง มื้ออื่นพุ่นล่ะสิสิมีเวลาได้มาเก็บนี่ได้ดอกหนึงพี่น้อง <laughs> แต่แซ่บเด้พี่น้องแซ่บลวกเอาเด้อเนี่ย หางมาเนี่ยลวกเอาแต่ว่าผักซุกนี่ก็ก็ลวกคือกันแต่ว่า เอ่อก็จิเหนียวนิดหน่อยพี่น้อง แล้วก็หัวสิงโตเนี่ย เอาจักสองน้ำก็ได้มันขม <laughs> เอาหักน้ำเด้อ <laughs> ยายายามีแต่ยาพี่น้องผักเกาหลีก็ได้คือบ้านเฮานั่นล่ะ เนาะเนี่ยนะ <laughs>